ณัฐ ณิชชาว่าที่เจ้าสาวอนันดาชี้แจงประวัติเป็นแค่หลานไม่ใช่ทายาทชุดชั้นในแบรนด์ดัง หลังจากที่นักแสดงหนุ่มอนันดา เอเวอริ่งแฮมคุกเข่าขอแฟนสาวดีไซเนอร์ณัฐ ณิชชา ธนาลงกรณ์แต่งงานท่ามกลางสายฝนสุดโรแมนติกภายในงานวันเกิดของฝ่ายหญิงหลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 5 ปีหลายๆคนก็อยากจะทราบถึงประวัติของเธอกันมากขึ้นซึ่งเธอเองก็เคยให้สัมภาษณ์กับเซเลบออนไลน์ไว้เมื่อปี 2562 ว่าณัฐเป็นหลานของคุณยายจินตนาธนาลงกรณ์ผู้ก่อตั้งชุดชั้นในจินตนาซาบรีนาเพราะคุณแม่ณัฐเป็นลูกสาวคนสุดท้องเพราะฉะนั้นณัฐมีศักดิ์เป็นหลานของคุณยายแต่ในเชิงธุรกิจคุณแม่และณัฐไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับธุรกิจแบรนด์ชุดชั้นในจินตนาเพราะคุณลุงคนโตเป็นผู้ดูแลเพราะฉะนั้นณัฐเลยอยากให้ใครที่อยากทำความรู้จักณัฐหันมาโฟกัสที่งานของณัฐมากกว่าซึ่งก็คือแบรนด์ณิชาซึ่งเป็นแบรนด์ที่เธอปลุกปั้นมาเองกับมือขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ